ซ่อมสมุดท่องศัพท์ลูกนะคะ หลุดออกจากเบ้าอย่างนี้เลย ปก ก่อนอื่นนะ เราจะดามทั้งหน้าและหลัง นี่นะ หน้าและหลัง อันนี้คือเทปใส ไว้เคลือบปก อันนี้มีนะเสร็จแล้วเราก็ลอกอันนี้โอ้ยเจี๊ยบตังเก๋วเคลือบเสร็จหมดแล้วแบบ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 หลุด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 เข้าเล่มนะอืมเรียบร้อยสวยงาม เรียบร้อย โอเค